กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมไฟเยอร์นักกดโนนหนึ่งเช่นเคยนะฮะวันนี้พบกับผมนะครับกับเกมสาวถ้ำนะครับผมสาวถ้ำเช่นเคยนะครับช่วงนี้สาวถ้ำมาแรงมากๆนะครับก็วันนี้เบาๆนะครับคุณหนึ่งหมื่นนะครับเบ็ดกันที่เท่าไหร่ดี200กันเลยนะคุณผู้ชมไปครับคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่ากแปปปี้ควรได้รับคําแนะนํานะครับผม มาตาแรกก็แตกไปแล้วสองเ,อเดี๋ยวนะวายมันติดในขนาดนั้นล่ะบั็หรือเปล่าเนี่ยวายขึ้นข้างบนสองรอบติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว,ยว,ยว,ยวผมว่าไม่ใช่ละคุณผู้ชมวายมันน่าจะบั็นะฮะทั้งหมโอ้โหอยู่ๆก็ติดบล็อกนะ,ะอยู่ๆมาถึงก็ติดบั็กกันเลยนะฮะโอ้โหวายมาอีกแล้วคุณผู้ชมวายมาอีกแล้วคุณผู้ชม ยังไงเอ่ยแม่หน้าเขียวมายังไงต่อไหลหน่อยเอ,เอาหน้าเคอีกงไเอ่ย คูณแดอยู่เลยนะคุณผู้ชมรอบนี้จะน้อยนะต้อนข้างน้อยนะฮะเอ,อาคูณสิบแล้วคุณผู้ชมคูณสิบนะฮะไหนแม่เสียดายนะาย จะได้ฟรีเกมอีกหรือเปล่าฟรีเกมมาไหมสัวแกรเชอร์มาอีกรอบหนึ่งโอ้โห,หนาเกม,มาแบบนี้ยังไงคูณสี่แล้วไปต่อนะฮะนาเกม,มาอี่คุณผู้ชมนาเกไหลร,รัวรวนาเคียวอีกคุณผู้ชม โอ้โห,หนาเตมีตัวเอหน่อยผมไม่มีตัวเอนะไม่มีต่ตอนะตัวเอมาไหมแม่ไหลรัวๆเลยนะรางวันเมกกากันเลยนะครคุณผู้มชมโ,โหยอดมากไปต่อไปอีกแล้วจวังหวะนี้โอ้โหเต็มกระดานหม,มื่นสี่หมื่นสี่คุณผู้ชมหมื่นสี่ โยังไงเอ่ยรางวัลซูเปอร์ไม่ขาดกันเลยทีเดียวเวอร์มากๆเวอร์จัดจัดปุ่มสิบสุสีแล้วนะฮะตัวนี้นางเหียวมาเต็มเต็มหนึ่งหมื่นนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหอยมาแบบมาไม่หยุดจริงๆนะฮะตัวนี้ รางวัลซูเปอร์ไมคก้าเลยนะ180่นแปะฮะยังไงต่ออีก2ครั้งฮึบไลหลมาหน่อยคุณผู้ชมครับต้องบอกตรงๆว่าฟรีเกมเดียวเนี่ยทำให้เราต้องหยุดพักกันเลยนะโอ้โหคุณผู้ชมแค่สนาทีนะฮะ ได้กำไรถึง40,000เลยนะโอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กด u b s c r i b e กันด้วยนะครับผมแม่โอ้โหช่วงนี้สาวถ้ำนี่แจกรวมๆมากๆนะครับเราได้แล้วเราต้องออกนะค,คุณผู้ชมโอเคครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมตด้คอมเมนต์กันด้วยน,นะฮะสวัสดีครับผม